สวัสดีครับสมาคมไทยบาร์เบอร์ TBA นายเกรียงไกรเม่นคล้ายว่าที่นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะครับ จัดมหกรรมตัดผมฟรีเพื่อประชาชน ลดค่าใช้จ่ายให้ชาวบ้านนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่นะร่วมทั้ง ชาวบ้านนะมาตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะ ที่วัดหนองใหญ่นะครับวงศกรนะครับเขตสายไหมกทมนะ ที่วัดหนองใหญ่ก็จะมีที่จอดรถสะดวกสบาย นะครับแล้วก็มีห้องน้ำสะอาดนะ นี่ก็เป็นช่างเอราชและช่างเอสุพรรณบุรีนะกำลังตัดผมให้ชาวบ้าน แล้วก็มีช่างลิต้าหนองคาย นิตยาหนองบัวลำพูนะ สมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับนำโดยนะครับ อาจารย์นิดหายห่วงหรือว่านายเกรียงไกรเม่นคล้ายนะครับว่าที่นายกสมาคม นายนิติศาสตร์สัพพสอนนะครับอุปนายกสมาคมคนที่หนึ่ง หรือว่ารองนายกนะนายเกษมน้ำนนทอง อาจารย์ใหญ่นะครับ จัดมหกรรมกันนะครับ แต่จะมาใช้บริการก็เรียนเชิญครับพี่น้องประชาชน ในย่านสะพานใหม่สายไหมอะไร ลำลูกกาดอนเมืองบางเขน นะครับ นิมิตใหม่คันนายาวคลองสามวา ดอนเมืองลำลูกกา ธัญบุรีเทศบาลนครนนทบุรี นะครับ เทศบาลนครรังสิต มาใช้บริการได้นะ ใกล้เคียงนะ นั่นแหละการขอบใช่ไหมสวยๆของพี่ตัดไหมทรงอะไร
เป็น ทรงสูงก็ได้ครับ
โอเคโอเคลองทรงสูง โอเค สวยก็รู้จักพอรู้จักเลิก ใช่ไหม ถ้ามันไม่สวยก็ตัดจนกว่าจะสวยแล้วก็ต้องรู้จักเลิกด้วย ไม่ใช่ตัดไปไม่รู้จักไม่รู้จุดจบสักที ใช่ไหมรัฐบาลยังมีอายุเลย4 ปีใช่ไหมต้องเลือกตั้งใหม่ นะ ไม่ใช่ว่าครองอำนาจไปเรื่อยๆไม่มีเลือกตั้งกันเหนื่อยกัน บ่นนิดนึง เปรียบเทียบไม่ฟังเฉยๆว่าตัดผมมันต้องรู้จักการจุดจบเริ่มต้นมันต้องมีจุดจบใช่ไหมโจยี่ สูบบุหรี่ก็มีการเลิกไง สูบมวนก็ต้องเลิกไม่ใช่สูบไปเรื่อยเปื่อยอีก มะเร็งกินตายอีก ค่อยๆให้มะเร็งกินเอา ทาแป้งก็ปัดเสร็จผมมองหน่อยที่แป้ง จับเป็นตัดสินใจไปเลยลุยไปเลย ฟ้าฝนเป็นใจอยู่บางออนลุยไปเลย ฝนขอให้ตัดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตกแล้วกัน <laughs> อีกสักหัวพอได้
ทิ้งลูกค้าไว้แค่นี้
เอาคนหนึ่งพวกวันเสาร์หน้าค่อยมาใหม่ก็ได้ <laughs> เขาจะยอมพวกเธอไหม เขาจะไม่ยอมพวกเธอดิ
ค้าบอกไม่ยอม
เอาลุยเลยโจยี่ลุยเลย นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนขอบคุณชาวบ้าน ทุกคนนะครับที่มาใช้บริการนะ เมื่อวานนี้ก็สส เขตสายไหมนะทนายเจมส์มาหาช่างใหญ่นะ บอกว่าจะมาเชิญไปตัดผมให้ชาวบ้านนะไหมนะ ในพื้นเขตนะ ก็ยินดีครับร่วมงานกับทุกพรรคการเมืองนะ ประชาชนได้ประโยชน์ชาวบ้านก็เอาอยู่แล้วนะ วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย